สวัสดีค่ะทุกคน เรามาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Goyin Eating วันนี้เราได้จัดเตรียมวัตถุดิบหลักไว้แล้วล่ะทุกคน ก่อนอื่นนั้นไปดูวัตถุดิบหลักของเราเลยดีกว่าว่าจะเป็นอะไร ไปดูเลยจ้า เป็นไงคะ กุ้งกับเบคอนนั่นเองคือวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ แล้วเราจะทำเมนูอะไรกันดีคะ นี่เลย นี่เลย สิ่งที่เราจะทำก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนกรอบ กินคู่กับกุ้งเทมปุระทอดกรอบ เมนูนี้จะว้าวแค่ไหน ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ง่ายๆ แต่อร่อย ไป เรามาดูวัตถุดิบเพิ่มเติมของกุ้งเทมปุระกันนะคะ อันนี้คือแป้งทอดกรอบแบบน้ำ อันนี้แป้งทอดกรอบแบบแห้ง แล้วก็นี่คือเกล็ดขนมปัง ต่อไปเรามาเตรียมแป้งทอดกรอบชนิดน้ำกันนะคะ ใช้แป้งประมาณ 250 กรัม ตามด้วยเกลือนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ ค่อยๆหยอดแล้วก็ตีให้เข้ากัน ให้ทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน คนคนคนค่อยๆตีเข้าไปนะคะ เติมน้ำทีละนิดทีละนิดนะคะ พอได้ความเหลวตามที่ต้องการเนาะ ไม่เหลวเกิน ไม่ข้นเกิน ขนาดพอดี เป็นอันเรียบร้อย ต่อไปเรามาเตรียมกุ้งกันนะคะ นำกุ้งที่เตรียมไว้เนี่ยมาชุบแป้งแห้ง จากนั้นก็แป้งเปียก แล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังค่ะ ทำไปแบบนี้เนาะ จนหมด จนพอแบบสำหรับกินนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็เอาลงทอดเลยค่ะ ทอดใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง แต่ไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าตัวกุ้งเนี่ยจะทอดง่ายสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ ทอดไปคนไป คอยกลับด้าน เรียบร้อย ประมาณนี้ เบคอน นี่คือใบพาสเล่ซอยนะทุกคน เบคอน ตัวเนี้ยเราจะเอาไปทอดกรอบค่ะ นี่คือพาเมซานชีส ไข่แดง หอมใหญ่ เกลือ พริกไทยดำ แล้วก็วิปปิ้งครีม เส้นเราก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นแรกเราก็ทำเบคอนกรอบก่อนเนาะ นำเบคอนที่เตรียมไว้เนี่ยมาทอดให้กรอบ ให้เหลือง ผัดผัดผัดคอยคนเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะมีน้ำมันกระเด็นนิดหน่อย ให้เติมเกลือลงไปนิดนึง มันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ พอเริ่มเหลืองเริ่มแดงแบบนี้แล้วก็ได้ ต่อไปก็ ผัดเบคอน ทอดเบคอน เหมือนจี่เหมือนย่างเนาะ แล้วก็เอาพักไว้ก่อน จากนั้นใส่หอมใหญ่จ้า ผัดให้หอมใหญ่สุกนะคะ พอได้สุกได้ที่ก็เติมวิปครีมลงไปเลย จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันกับหอมใหญ่ให้มันแบบ เป็นเนื้อเดียวกัน คือจะดูยังไงล่ะ สีมันจะเริ่มเปลี่ยนนะทุกคน มันจะเริ่มออกเหลืองๆนิดนึง เนี่ย พอได้ที่ประมาณนี้ค่ะ ใส่เส้นลงไปเลย ใส่พอประมาณนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เบคอนใส่ลงไปที่เราจี่ตะกี้นี้ตาเติมเกลือนิดนึง เพิ่มเติมพริกไทย คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่พาเมซาน ใส่เข้าไป เติมไข่แดง คลุกเคล้าเลย ไข่แดงจะช่วยให้สีเนาะ มันจะเคลือบสี เห็นไหม เหลืองสวย พาสเล่จ้ะทุกคน ใส่พาสเล่ตบท้าย เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันต่อเลยจ้า สปาเกตตีใส่เข้าไป น่ากินไหมทุกคน ตามด้วยกุ้งเทมปุระทอด ดูสิ เอ้ย เบคอนกรอบทุกคน เลิศมากเลย เรียบร้อย ไปกินกัน นี่ค่ะเห็นหรือยัง ว้าว สปาเกตตี้คาโบนาร่ากับกุ้งเทมปุระ ว้าว นี่ทุกคนเราต้องกินคู่กับโค้ก จัดเต็มมาก โอ้ กินกันเลยเนาะ นี่กุ้ง จิ้มก่อนเลย ใส่มายองเนสชุ่มๆ ซอสมะเขือเทศทุกคน ดีงามมาก เราไปลองสปาเกตตี้กันดีกว่าจ้า นี่มีเบคอนกรอบด้วยนะคะทุกคน มันอร่อยมาก หอมครีม หอมนมไปหมด เครื่องปรุงไม่มีอะไรเลยเห็นไหมทุกคน มีแค่เกลือกับพริกไทย
คำโตโต
เมนูนี้เนี่ย มีครอบครัวหนึ่งชอบมากนะคะทุกคน ครอบครัวตัวกลมค่ะ ครอบครัวตัวกลมนั้นก็จะมีประกอบไปด้วย แม่กิ๊ก พี่เพิร์ดน้องเพชร 3 คนนี้นี่มา request ให้กินเมนูนี้บ่อยมาก อร่อยมากทุกคน ครั้งแรกที่ทำให้กินนะ แม่กิ๊กพาน้องๆมาเล่นน้ำที่ตึก แล้วทีนี้ก็บอกว่า เอ้ย เล่นน้ำเสร็จทำอะไรให้เด็กๆกินกัน แม่กิ๊กก็บอกก้อยทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าให้ลูกฉันกินหน่อย ไอเราก็จัดให้เลยจ้า หลานอยากกินหลานชอบ ทีนี้มีเหตุการณ์หนึ่ง story มี story มีเรื่องราวทุกคน พอเล่นน้ำเสร็จแม่กิ๊กก็บอกน้องๆเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำสปาเกตตี้คาโบนาร่ากินกัน พี่เพิร์ทหันควับ ใครทำแม่กิ๊ก แม่กิ๊กนี่ขำกากไปแบบมากเลยเพื่อนๆ ขำกากเลยทุกคน ลูกตกใจ เพราะพี่กิ๊กเคยเล่าให้ฟังว่าเคยทำให้พี่เพิร์ทกิน แล้วมันไม่อร่อย พี่เพิร์ท ก็เลยเหมือนไม่เอาอีก ไม่อยากลองอีก แม่กิ๊กเลย เอ้ย อาสาให้น้าก้อยทำให้กิน พอแม่กิ๊กบอกว่าน้าก้อยเป็นคนทำครับ สบายใจขึ้นไปกินได้ พี่กิ๊กถึงอ่ะพี่เพิร์ดแม่ทำอร่อยนะไม่อร่อยเหรอลูกสั่นหน้าดิกๆแบบไม่อร่อย น่าสงสารมาก อย่าว่าเลย แค่ไข่เจียวอ่ะ ยังระเบิดแขนแทบไหม้ได้เลย เหนื่อยใจเมาเรื่องครอบครัวนี้เนาะตลกเรื่องตลกเยอะแยะเลย ไปจ้า ถ้าใครชอบแบบแห้งๆนะจะอร่อยจะถูกใจแต่บางคนอาจจะ ชอบแบบแฉะๆหน่อยเป็นน้ำๆนิดนึงอย่างนั้นอ่ะตอนที่ใส่เส้นลงไปอ่ะ ก็ ปรุงให้มันเร็วๆเนาะแล้วก็พอตอนที่ใส่เส้นลงไปคลุกเคล้าแล้วก็ปรุงทันทีอะไรเงี้ย แล้วก็ยกออกแล้วก็ใส่คือออกเลยไม่ต้องรอเคี่ยวไม่ต้อง รอให้เส้นแห้งอะไรแบบนี้นะคะ อันนั้นก็จะได้แบบฉ่ำๆเลย การกินเส้นนี้ต้องซูดนะ ตามด้วยโคกซ่า ถ้ากินพร้อมกันล่ะทุกคน นี่ก่อนเลย ยำด้วยกุ้งทอด จัดได้ว่าเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ง่ายๆ และอร่อย ขอยกนิ้วให้กับเมนูนี้เลยค่ะ อร่อยจริงๆเลย เป็นไงคะ เมนูนี้เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบนี่ลองเอาไปทำกันดูนะคะ อร่อย ง่ายและอร่อย คือก็ต้องพอแค่นี้ก่อน อิ่มมากทุกคน แน่นท้องไปหมดละ ทั้งสปาเกตตี้ ทั้งกุ้งทอดแบบ โอ้ยดีจริงๆค่ะ ยกนิ้วเลย ไปทำดูนะคะ ตบท้ายนี่ก็เราจะพลาดอะไรเลยไม่ได้ ประโยคนี้ต้องมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่อง Goyin Eating ด้วยค่ะ แล้วเรามาเจอกัน EP หน้าว่าจะเป็นเมนูอะไร ขอไปคิดก่อน สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน และเจอกันใหม่ EP ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย